สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Mention Thailand ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับน้องวิวนะครับ นักแบดมินตันดาวรุ่งของไทย ที่ชนะอดีตมือหนึ่งของโลกชาวญี่ปุ่นไปได้ ในการแข่งขันแบดมินตัน Yonex All England Open สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในรอบ สามสิบสอง คนนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ข้อมูลคู่แข่งของเรานะครับ เคนโตะ โมโมตะ อดีตมือหนึ่งของโลก ปัจจุบันอันดับ ยี่สิบ ของโลกนะครับ ส่วนข้อมูลดาวรุ่งของไทยเรานั้นนะครับ น้องวิว กลวุฒิ วิทิสาร อันดับปัจจุบันคืออันดับ เจ็ด ของโลกนะครับ ส่วน Head to Head นะครับ เราเจอกันสองครั้งก่อนหน้านี้น้องวิวยังไม่เคยชนะโมโมตะนะครับ พอรายการนี้ดาวรุ่งของเราชนะไปได้ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ชนะสองเซตรวดไปเลยนะครับ เก่งมากๆ น้องวิวของเรา เอาละครับ เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติกันดีกว่าครับ ว่ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ก่อนอื่น ขอกำลังใจจากแฟนๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องใหม่เราด้วยนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ โมโมตะเล่นด้วยความมั่นใจอย่างช้าๆ แต่โชคไม่ดีที่เจอกับกลวุฒิที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก ความคิดเห็นถัดมานะครับ คุณได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วสำหรับโมโมตะซัง สู้ต่อไปเพื่อทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึง เชื่อในตัวคุณเสมอ ความคิดเห็นถัดมานะครับ กลวุฒิเป็นนักแบดมินตันคนเดียวในขณะนี้ที่สามารถคว้าแชมป์เยาวชนโลกได้สามรายการติดต่อกัน นั่นดึงดูดสายตาของฉัน ซึ่งแสดงว่าเขาจะเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกในอนาคต คิดว่าเอ็กเซลเซนเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่กลวุฒิอยู่ที่ดาวดวงอื่นของตัวเอง คอมเมนต์นี้น่าจะพูดถึงวิกเตอร์ เอ็กเซลเซนนะครับ มือหนึ่งของโลกในปัจจุบันนะครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ไม่แปลกใจเลยที่เห็นคุณชนะ การเล่นมีชั้นเชิงมาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ โมโมตะควรเกษียณแล้ว วันเวลาของเขาถูกนับถอยหลัง น่าเศร้า แต่มันคือเรื่องจริง ความคิดเห็นถัดมานะครับ แต่โมโมตะไม่ได้ล้มลงโดยไม่ต่อสู้ เขาทำคะแนนได้อีก สองสาม แต้ม เพื่อปิดช่องว่างเป็น สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แต่ก็ดีใจที่ความมั่นใจของเขากลับมาอย่างช้าๆ ช้าแต่ชัวร์ โมโมตะซัง ยินดีด้วย คุณเล่นได้ดีจริงๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับ กรวุฒิชิวๆเลย ทำผลงานได้ตามคาด ประทับใจความสามารถในการ control เกมของเขา และการบังคับให้คู่ต่อสู้ทำพลาดอย่างต่อเนื่อง นั่นยอดเยี่ยมมาก วิธีเล่นของเขา แบดมินตันของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ อยากจะร้องไห้ เพราะโมโมตะดีขึ้น แต่กรวุฒิก็เช่นกัน มันเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับโมโมตะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ คลาสของกรวุฒิเหมือนวิโก้และโกดาซิกจริงๆ กรวุฒิทำให้เคนโตะอ้าปากค้าง ความคิดเห็นถัดมานะครับ กรวุฒิเก่งเหมือนกันนะ สู้ๆโมโมตะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ แชมป์ชาวไทยพิสูจน์ฝีมือในทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว โดยการเอาชนะอดีตมือหนึ่งของโลกโมโมตะ หมายความว่าการเล่นของเขาอยู่ในอันดับ ห้า การแข่งขันครั้งที่สามของพวกเขาที่จะเจอกัน โมโมตะต้องขัดเกลาทักษะอีกมาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ ยินดีด้วยวิทิสารและโมโมตะ ดีใจที่ได้เห็นคุณกลับมายืนหยัดอีกครั้ง วิทิสารมีความกระหายมากกว่าโมโมตะเมื่ออยู่ในคอร์ต ความคิดเห็นถัดมานะครับ น่าเสียดายที่โมโมตะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคะแนนในเซตแรกได้ แต่เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีมากขึ้นเมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว ความคิดเห็นถัดมานะครับ โมโมตะพยายามอย่างหนักในเกมแรก แต่น่าเสียดายที่ล้มเหลวในการขึ้นนำสองเกมพอยต์ เป็นเกมที่สูสีกัน ซึ่งแสดงเห็นว่าโมโมตะกลับมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากฟอร์มในอดีตของเขา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาช้ากว่าและความแข็งแกร่งของเขาอ่อนแอลงในเกมที่สอง ความคิดเห็นถัดมานะครับ วิทิสารชูสองมือกับโมโมตะในช่วงท้ายเกม ความเคารพของเขาดูดีมากในฐานะผู้เล่นดาวรุ่ง ความคิดเห็นถัดมานะครับ ดูจากอายุและการต่อสู้ของวิทิสาร ถ้าชนะวิกเตอร์ได้ไม่มีพลาดแน่ วิทิสารจะเป็นที่หนึ่งของโลก ความคิดเห็นถัดมานะครับ โมโมตะขาดแรงจูงใจในการเป็นนักกีฬา และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ วิทิสารคือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเอ็กเซลเซนในตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ สิบหก คอมเมนต์ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กรุณาชี้แนะด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ